ผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ เราจะนำพาท่านย้อนยุคปลุกอดีตไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก ยุคนั้นวงดนตรีจุฬารัตน์นำทีมโดยครูมงคลอมาตยกุลโด่งดังเหลือเกิน นักร้องดาวรุ่งที่ดังในยุคนั้นก็จะมีพนมนพพรเจ้าของผลงานเพลงลาสาวแม่กลอง หนึ่งในนั้นมีเขาคนนี้ครับ เจ้าของผลงานเพลงปากหวาน อย่าหลงบางกอกมาลีและก็ลั่นทม วันนี้จะมารับใช้แฟนๆเขาผู้นี้มีชื่อว่า โฆษิต นพคุณครับท่านครับท่านเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
งามจริงนะดอกลั่นทมสวายพริ้วพลาวการเอ็นไกวเปลี่ยนใบดอกขาวชูช่อ อยู่กลางน้ำพุ่มสวยงามโชยกลิ่นรอดวงตะวันสาทอ ดอกน้อยรอบานรับเป็นพวง พมรหลายหมู่แย่งดมกลิ่นหอมเสียจนช่อต้มตรอมถูกดอกดอกขาวโรยร่วง ดอกเลยช้ำกลีบเช้าดำเป็นด่างดวงโดนแดดร้อนลมลวงร่วงน้ำจมเสียแล้วลั่นทม ดอกเอ๋ยเคยหอมกรุ่น ขาวนวลเหมือนดังปุยนุ่นคลาวแรกโรนชวนชม ถูกหลอกยามเกสรช้ำระบม ลั่นทมเอ๋ยเจ้าระทมจมทานไม่มีวันกลับคืน กิ่งใบแห้งเหี่ยวร่วงโรยมนมอง สุดสมัยเรื่องรางสิ้นปองจากชูเชยชื่น ลั่นทมช้ำสุรกรรมจำกล้ำกลืน โชยกลิ่นเพียงชั่วคืน ระรื่นหอมจรพมรไม่มอง ขอบคุณครับ
สุดยอดครับนี่คือลูกทุ่งคลาสสิกโฆษิตนพคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องบอกว่าคลาสสิกจริงๆและต้องบอกว่าเป็นรุ่นอาจารย์ของผมเลย เพราะว่าเราเป็นศิษย์พนมนพพร
ค่ะ
นี่
นพพรนี่ก็รุ่นน้องผมหน่อย
ใช่นี่รุ่นพี่ของพนมนพพร
อยู่ไม่ด้วยกันวงตรีจุฬารัตน์
จุฬารัตน์โดยคุณครูมงคลอมาตยกุล
และร้องเพลงแรกพนมนพพรก็ร้องเพลงของผมด้วยเพลงอนิจจา
นั่น
ชายเมืองสิงห์แต่ง
ใช่ฮะแล้วในท้ายที่สุดก็มาได้เพลงชุดหลังในยุคนั้นตอนที่ครูมงคลอมาตยกุลท่านสร้างวงดนตรีนี้ขึ้นมามีนักร้องใครบ้างครับ
ก็รุ่นพี่ที่เขาออกไปแล้วก็เริ่มมาจากพระอาจารย์พรพิรม ทูลทองใจ มีปองปีดามีชายเมืองสิงห์มีสุชาติเทียนทอง ประจวบจำปาทอง แล้วก็ผมโฆษิตนพคุณแล้วมีรุ่นน้องก็มีพนมนพพรแมนิมิตร สังทองสีใสสวงสันติรุ่นล่าสุด เป็นนักร้องที่มีชื่อนะเฉพาะผู้ชายผู้หญิงก็ยังมีเยอะแยะ
กฎกติกาในวงดนตรีลูกทุ่งเขาห้ามเป็นแฟนกันในวงดนตรีจริงหรือไม่
ครับใช่
เพราะ
เพราะเวลาอย่างสมมุติว่าคนไม่ดังเนี่ยพอไปได้ผัวดังนักร้องดังมันก็เลยยืดตามดังนั้นก็เลย เอาไว้ตั้งไว้เป็นกฎ
คบกัน ต้องแอบไปคุยกันอย่าให้ใครเห็น
ใช่แล้ว
แล้วเวลานอนต้องแยกกันอยู่ผู้หญิงอยู่ผู้หญิงผู้ชายอยู่ผู้ชาย
ถูกต้อง
ยกเว้นดึกๆจะแอบนัดเจอกันแถวห้องน้ำจริงหรือไม่
ก็อันนี้ก็แล้วแต่เพราะครูไม่สามารถจะไปตามได้
เออ
นะครับ
หลังจากครูมงคลทำวงจุฬารัตน์ขึ้นมาทุกคนก็จะแตกตัวไปเป็นวงดนตรีย่อยของตัวเอง
อันนี้มันระยะหลังนะ
ระยะหลังนี่คือสิ่งที่ถือว่าเป็นต้นกำเนิดของลูกทุ่งจริงๆจากวันนั้นมาถึงวันนี้นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างยังคงอยู่และสืบทอดต่อไป
ครับ
วันนี้เราจะเอาศาสตร์เหล่านี้มาส่งต่อโดยสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยกำลังจะเปิดอบรมการร้องเพลงลูกทุ่งคลาสสิก
ดีมาก
โดยศิลปินแห่งชาติและศิลปินต้นฉบับและก็ครูเพลงต่างๆจะร่วมมือกันถ่ายทอดวิชาความรู้ไม่ให้ตำราถูกไฟเผาเป็นคำสั่งเสียสุดท้ายของครูชินกรไกรลาศ
ครับผม
และเป็นความตั้งใจคุณยอดรักสลักใจในการที่สืบสานตำนานเพลงลูกทุ่งนะฮะ